สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมได้โทรไปตามแนวทางตัวเลขของพ่อพรบ้านดุงนะครับ122งวดไม่เคยผิดนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อพรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาสิพากันมาเอาแนวทางได้อค่ะพ่อพร
ได้ครับได้
ค่ะ
เอาจังไหนเอา
เอา คุณพ่อให้ไปทั้งบน ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่คะหรือว่าจังไดคะงวดนี้
ก็เฮ็ดไว้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนเลยล่ะ
ครับ
สิเอาซี่โตมาโตก่อนบ่
ค่ะ แล้วแต่พ่อพร
เอาเลขหลักอ่ะเอาเลขหลักมันไปก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็จังสิเอาเลขวิ่งก็จังสิเอาสองโตสามโตให้
ค่ะ
ครับ
เอาเลขหลักข้างบนเด้อ
จ้า
2568
เลขหลักบน2568บ่คะ
แมนครับมาได้แค่ตัวมาตัวเดียวเด้อ
ครับ
อ๋อสี่ตัวนี้มาได้ตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่งตัวนี้ ก็เดินดีตัวนี้เดินอยู่เท่าไหร่ว่าไอ้ จักร้อยว่าหลายหลายร้อยงวดอยู่
ค่ะ
ครับ
ไอ้แล้วก็ตัวที่เหลือน่ะบ่มาน้ำกันคือ013479
013479อันนี้เป็นเลขที่บ่มานำกันแม่นบ่คะ
เลขที่บ่มาน้ำกันมาได้แค่ตัวเดียว มันเลขคนละฟังอ่ะนะเลขที่บ่มาผู้ใด
ค่ะ
คือว่าขันผู้ใดสิซื้อ01 03 04 07 09ยังสี่บ่ต้องไปซื้อเลยเพราะว่าเลขหลักมันคือ2568 นี่ต้องมาตัวหนึ่ง
โอ้ โอ้ ค่ะ
ครับ
นั่น แล้วก็เลขติดอีกแกนหนึ่งก็คือ เอารวมรัดตัดตอนมาลดเนาะ
จ้า
เลขวิ่งสองตัวมาโตก็คือ7กับ8
7กับ8เลขวิ่งนะคะมาสองตัวมาตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แมน
ค่ะ
กะเด่นสุดๆคือวิ่งสุดเด่นสุดๆคือวิ่ง7
ครับ
ค่ะ
7ก็มี2 7
จับคู่เนาะค่ะบัดนี้เนาะ
ย่าจับคู่2 7
27ค่ะ
แล้วก็ ถ้า8ก็คือ8 3
83 ค่ะ
ครับ
ครับมีสองหางนี่แหละข้างบน
อันนี้ข้างบนเนาะค่ะ
นี่ข้างบนอย่างเดียวนะบ่เกี่ยวกับล่างนะ
โอ้ค่ะอันนี้บนค่ะ
บนคือบนล่างคือล่างของพ่อบนคือบนล่างคือล่าง
จ้า
ครับ
สามตัวว่างให้ชุดหนึ่งเนาะ 0 0 2 7สามตัว
ค่ะ สามตัวนี่ก็สิเป็น027เนาะค่ะเนาะ
แมนครับแมน
ค่ะ
มีแค่นี้แหละ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ข้างล่างเลขหลักก็ซื้อ0458
ล่าง เลขหลัก
0458
0458ค่ะ
ครับ
ครับมาได้แค่ตัวเดียวเด้อนี่ก็ได้
โอ้ค่ะ
บ่มานำกันเลขที่เหลือเลขที่บ่มานำกันอีกฝั่งหนึ่งขึ้น1 2 3
1 2 3
ค่ะ
6 7 9
6 7 9อันนี้เลขไม่มาด้วยกัน
บ่มานำกันนี่ผู้ใดสิซื้อจังใดก็คือต้องขาดมันสิเลขมันสิขาด0458บ่ได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ เลขวิ่งก็คือ เลขวิ่งข้างล่างเด้อบัดนี้
ค่ะ
เลขวิ่งข้างล่างให้วิ่ง7ตัวเดียวเลย
โอ้7ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ
ข้างล่างวิ่ง7ตัวเดียวเลย
ค่ะ
7ปักหลักหน่วยเลยงวดเนี่ย
โอ้7นี่ปักหลักหน่วยล่างค่ะ
ครับคันเลข
ครับ
ไอ้สี่ชุดล่างนี่สิมี07
07ค่ะ
447
4 4
47ค่ะ
57
57 ค่ะ
ครับ
8 87
8 7
87ค่ะ
ครับวง47ตัวเดียวเลย
47ค่ะตัวเดียวเลยนะคะเลขล่าง
ครับเลขล่างครับมีแค่นี้เลขล่าง
ครับ
จ้ะ
เน้นๆแล้วรูด7ได้สบายๆเลยข้างล่าง
ค่ะ
ครับ
ปักหลักหน่วยเลยนี่ล่างคือล่างบนคือบนนะ
โอ้ค่ะ
อืมครับ
ล่างคือล่างบนคือบนคุณพ่อคะอันนั้นมันต้องได้กลับนำบ่คะนี่
เลข เนี่ย ตัวล่างนี่บ่ต้องกลับเลยเพราะให้ปักหลักหน่วยเลยนี่บ่ต้องกลับเลย
โอ้
ครับ
ล่างไม่ต้องกลับนะคะเนาะ
บนกับว่าปักหลักให้แล้วล่ะก็บ่น่าสิกลับคือคัน FC ผู้ใดเพิ่นอย่างนั้นก็กลับเอากินกลับกินข้าวก็กินกลับน้ำจักหน่อยแน่ก็ได้ดอก
จ้า
<laughs> มันสิบ่แซ่บ
<laughs> จ้า
<laughs>
ก็กินข้าวเขาบ่มีกลับมันก็บ่แซ่บเด้
<laughs> ค่ะคุณพ่อ จ้า
ยังอีกก็คือเลขตัวนี้0458นี่ตัวนี้ก็เดินมา122งวดบ่ทันผิดเด้อนี่ข้าง
โอ้
โอ้โห
ล่างเนี่ย
122งวดบ่ทันได้ผิดเนาะค่ะเนาะ
แม่นสี่ตัวมาตัวนี้บ่เคยผิดจักเที่ยเลยแต่ว่าจับบ่ค่อยถูกว่ะ
อืม
งวดที่แล้วก็ตกตัวนี้แหละงวดที่แล้วก็ตก0458คือกันงวดที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เลขที่บ่มานำกันก็คือ1 2 3 6 7 9มาตัวหนึ่งคือกันเห็นบ่เลขมันออกเก้าไอ้09อ่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ09 แล้วก็ 42เนาะ
งวดที่แล้ว ก็คือกัน
ค่ะ
งวดที่แล้วก็เป็นจังซี่แหละแต่ว่ากัน สิว่างเลขเก้าชุดเพราะบ่ต้องเอาเก้าชุดดอกเอาเน้นๆตัวนี้ไปก่อนเนาะ
จ้า
ครับ
เพราะว่าเลขหลักมันก็บ่ผิดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
มันมีเลยสูตรพ่อมันหลายนะ มันหลายสูตรหลายอันนี้ออกมาก็เฮ็ด
จ้า
มันมีแต่สูตรเขาดีๆทั้งนั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่ฮู้ว่าสูตรใดมันสิผิดเนาะ
ค่ะ
เฮาก็คำนวณผู้ใดมักก็ จัดไปผู้ใดบ่มักก็ผ่าน
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ครับ
ครับ ครับเลขสิมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะเอาอันใกล้มื้อนี้สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่คะคุณพ่อคะ
อืม
กันนั่นก็โทรมามีอยู่ครับพ่อก็บ่ทันได้เบิ่งคักดอกเพราะว่าสูตรก็ยังมายังบ่ทันครบก็ยังหลายอยู่บ่ทันเบิ่งอยู่
อ๋อ
ครับ
อ๋อจ้าจ้า
เพราะว่าสูตรเพิ่นสูตรก็สิมีมาเรื่อยๆซุมื้อซุมื้อนะ
ค่ะ
ตำราสิมีมาซุมื้อแล้วก็ใกล้ๆก็ยังโทรมาอีกเทื่อนึง
ได้
ย้ำ
ได้
ค่ะ
สุดท้ายว่าเที่ยมันได้เด็ด
ครับ
ค่ะ
ๆครับครับงวดนี้ก็วิ่งกะว่ามั่นใจ7บน7ล่างเลยแหละงวดเนี่ย
อืมเจ็ดบนเจ็ดล่างเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับครับครับ
ค่ะเอาใกล้มื้อจังค่อยสิพากันโทรมาใหม่เนาะคุณพ่อคะ
ใกล้ๆยังคอนไอ้นี่ก้อนเลขออกโค้งสุดท้ายยังโทรมาอีกเทื่อนึงก็ได้ครับ
จ้า
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
มาก
ครับครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
และนี่ก็คือตัวเลขของพ่อพรบ้านดุง122งวดไม่มีพลาดนะครับ ตัวเลขปักหลักบนนั้นมี2 5 6 8เลขที่ไม่มาด้วยกันบนนั้นมี0 1 3 4 7 9เลขวิ่งมี7กับ8เลข7พ่อพรบ้านดุงนั้นเน้นย้ำเป็นพิเศษนะครับ ส่วน เลขจับคู่บนนั้นมี0 2 7 2 7แล้วก็83นะครับ เลขปักหลัก ล่างนั้นมี0 4 5 8เลขที่ไม่มาด้วยกันนั่นก็มี1 2 3 6 7 9นะครับเลขวิ่งล่างนั้นมี7เลขจับคู่นั้นมี0 7 4 7 5 7 8 7นะครับ47พ่อพรบ้านดุงนั้นเน้นย้ำเป็นพิเศษนะครับ และก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวเลขของพ่อพรบ้านดุง122งวดไม่มีผิดไม่มีพลาดนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ